จี จี เอ็น Partner Present โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ใบไม้ Channel ครับอยู่กับผมใบไม้อีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับช่วงที่ทุกครั้งคอยรอรอคอยนะครับ ก็คือถามมาก็ตอบมาครับผม ก็วันนี้ครับ อี พี นี้โหคนถามมา เยอะมากขอโฟกัสโอเคถามมานี่ เยอะมากเลย นะครับ ถามมาอย่างเยอะครับเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่านะครับ ผมอาจจะตอบไม่หมดหรอกครับ รอ อี พี หน้านะครับ ใครที่ไม่มี โอเค คำถามแรกครับ ชอบ cast เกมกับใครมากที่สุดที่เคย cast มา โอ้ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆครับ ผมไม่รู้จะตอบอะไร ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ เออ เออ เอาไง เออ ผมตอบไม่ได้ครับ ผมชอบทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนคือคนที่แบบมา cast กับผม ผมก็ชอบทุกคนเลยนะครับ ที่ชอบมากที่สุดนะ ไม่รู้ไม่มี ชอบเท่ากันหมดเลยนะครับ ชอบ cast เกมกับใครเท่ากันหมดเลย คำถามที่สองครับ ไก่กับไข่อะไรตายก่อนกัน โอ้โห คำถามนี้ มายังได้ มายังได้ อันนี้ไก่ กับไก่ อะไร ตายก่อนกัน ไม่ใช่เกิด ตาย อื้อหือ คำถามนี้หนักเลย ตายก่อนกันใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมว่าไก่กับไก่ตายก่อนกันนะครับ เพราะว่ามันเกิดก่อน แล้วรู้ได้ไงว่าเกิดก่อน เพราะมันมีอยู่ชนิดหนึ่งครับ มีไก่อยู่ชนิดหนึ่ง มัน มันไม่ใช่ไก่หรอกครับ มันเป็น ชนิดอะไรไม่รู้ครับ แต่ชื่อภาษาอังกฤษมันเป็นคำว่าชิคเก้นนะครับ แล้วก็คลอดไข่ออกมาแล้วก็แปลงร่าง ครับ แล้วก็จากชื่อยาวๆที่มีคำว่าชิคเก้น เหลือแค่ชิคเก้น แล้วก็ออกคลอดไข่ออกมา แล้วก็ นะครับ กลายเป็นไก่นะครับ โอเค อาจจะงงๆ แต่ผมเข้าใจก็ไปหาข้อมูลจาก Google ได้นะครับ คำถามต่อมาครับ คนกับคนอะไรเกิดก่อนกัน คนกับคน เกิดก่อนกัน คนครับ ก็มันมีอยู่แค่คนกับคน ก็ต้องคนครับ คำถามต่อมาครับ คุณกระพือ เอ้ย คุณ เกิด คุณกระพริบตา แต่ เอ้ย กระพริบตา ตั้ง ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันกี่ครั้ง ตั้งแต่เกิดถึงตอนนี้กี่ครั้ง ไม่รู้ โห หามาได้ ผมจะตอบได้ไหมเนี่ย คำถามอย่างเงี้ย จะตอบได้ไหม คำถามต่อมาครับ กินข้าวยัง วันนี้กินข้าวเช้าแล้วครับ กลางวันยังไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองครับ กลางวันยังไม่ได้กินครับ ข้าวกลางวันยังไม่ได้กิน แต่ว่าข้าวกลางวันถือว่าเป็นชีสบอลแล้วกัน ผมทำชีสบอลกิน คำถามต่อมา ชื่ออะไร ชื่อ ชื่อใบไม้ครับ ชื่อใบไม้ครับ ไม่รู้หรอครับเนี่ย ไม่รู้หรอ ชื่อใบไม้ครับ คำถามต่อมาครับ ขอเหนียวไก่หน่อย ขอเหนียวไก่หน่อย ได้ไปซื้อเลยครับหนึ่ง ที่ตลาดครับ น่าจะมีนะ ถ้าไม่มีก็หาเอานะครับ โอเคครับ คำถามต่อมาครับ เคยช่วยตัวเอง ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ เออ ช่วยตัวเองครั้งแรก ช่วยอะไร เดี๋ยวขอนึกก่อน นึกก่อน เดี๋ยว อืม คิดนานมากแล้ว คิดไม่ออกครับ ขอข้ามมากันนะครับ นี่มีคนตอบคนนี้มาด้วยที่ถามว่าช่วยตัวเองครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ มีคนตอบด้วย งง <laughs> โอเคครับ คำถามต่อมา พี่ครับ ประตูสวรรค์มีจริงเปล่า เออ เห็นเขาบอกว่ามีจริงนะ แต่ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ว่ามันก็ตัดสินใจไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าใครจะไปรู้อ่ะ ก็ไม่รู้ครับ ใบไม้ อย่าลืมทักพี่มานะ โอเคครับ เนี่ยครับทักหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอเคครับ คำถามต่อมา กินหมูวันละกี่ตัว โอ้โห กินหมูวันละกี่ตัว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 นะ ก็กี่ตัว มันไม่ถึงตัวหรอก มันไม่ถึงตัวครับ บางวันก็ไม่กินด้วยซ้ำ ถามมาได้กินหมูวันละกี่ตัว โอเค คำถามต่อมา คำถามต่อมา ไปจับใบดำใบแดงไง ฮ่าฮ่าฮ่า อืม ไม่รู้ อะไรเนี่ยมา อะไรไม่รู้ นะครับ ก็ผมจะไม่อ่านชื่อนะ ทั้งหมดนี้ผมจะไม่อ่านชื่อ แต่ว่าใครทำ ใครจำทำคำขะ เอ้ย คำถามตัวเองได้ก็ เอ่อ คอมเมนต์กันมาครับ ว่าคำถามถามว่าอะไร แล้วใครอยากถามมาอีกก็คอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์เลย อยากถามอะไรผม คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ คำถามต่อไปครับ คอจุดวอจุดยอจุดพี่สีอะไร หมายความว่าไง มันไม่ใช่อยู่แล้วนะ มันไม่น่าจะใช่หรอกนะครับ เออ มันเป็นคิดวิเคราะห์แยกแยะนะ โอเคครับ คำถามต่อมาครับ คุณเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ เกิดจากท้องแม่ แต่ว่าถ้าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ก็เรียกกระบอกไม้ไผ่ว่าแม่ คำถามต่อมาครับ ทำยังไงนักบอล จึง กลายเป็น อาหาร นักบอลกลายเป็นอาหาร บ้าไปแล้ว ไม่ได้ด่านะครับ พูดเฉยๆอุทาน เอ่อ จับข้าวไปปิ้งเลยครับ นะครับคำถามต่อมาครับ คำถามต่อมา ตอนแม่คุณคลอดคุณ คุณกำลังหายใจเข้าหรือออกครับ อืม หายใจเข้าหรือออก หายใจเข้าหรือออก ไม่รู้ โหถ้ารู้ก็ มหัศจรรย์นะครับ ถ้ารู้นะครับ เคยกิน เคยไปกินไก่ เค เอฟ ซี ไหม เคยครับ เดี๋ยวไม่บ่อยนะครับ ผมไม่ชอบไก่ไก่ เค เอฟ ซี ครับ ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ คำถามต่อมาครับ พ่อคุณตายหรือยัง ยังครับ คำถามต่อมา มีถั่วไหม ว่าแล้วคำถามนี้ต้องมี ว่าแล้วคำถามนี้ต้องมา โอเคครับ มีครับ มีถั่วอยู่แล้ว ผู้ชายทุกคนมีครับ โอเคครับ มีคนตอบคำถามนี้ด้วยครับ ที่ถามเมื่อกี้ว่ามีถั่วไหม มีคนตอบว่า มีไปถือที่เซเว่นสิ อ๋อ โอเคครับ อ๋อ อีกแล้ว เกิดมา คุณหายใจเข้าหรือยัง หายใจเข้าแล้วสิ อีกคำถามหนึ่ง เกิดมาคุณหายใจ ออกกี่ครั้ง ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เล่นไหมครับ ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง บิวสาม เชื่อมต่อกัน ยังไง อ่า ก็ใช้ Wi-Fi เดียวกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใช้ Wi-Fi เดียวกัน แล้วก็มันก็จะมีชื่อขึ้น แล้วคุณก็กดไปที่ชื่อ นะครับ นะครับ คุณเกิดมาทำไม ไม่รู้ ผมไม่ได้แจ้งกำเนิด เกิดนี่นะ ก็มันก็เกิดมา ถามคุณกลับดีกว่า คุณน่ะเกิดมาทำอะไร เกิดมาทำไม อ่า โอเค นะครับ โอเคครับ คำถามวันนี้ ก็หมดแต่เป็นพี่เท่านี้นะครับ โอ้โห หมดคำถามสักที กี่คำถามเนี่ย ขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคำถาม ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ก็อย่าลืมช่วยกันนับกันด้วยนะครับ ว่าถึงยี่สิบแปดคำถามหรือเปล่า หรือเกิน นะเอาไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกครับ อีกอย่างหนึ่งขอฝากไว้ณที่นี้เลยก็คือ ใครอยากถามอะไรผมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ โอเคครับ วันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ที่ข้างล่างนี้ แล้วก็ subscribe นะครับ subscribe นะครับ ข้างล่างนี้เหมือนกัน ใครไม่อยากพลาดคลิปอื่นๆจากพวกเรานะ ก็ subscribe เลยนะครับ เป็นปุ่มสีแดงอยู่ข้างล่างนี้เลย นะครับผม แต่ใครกดแล้วไม่ต้องกดอีก แต่ใครยังไม่ได้กดกดเลย subscribe นะครับ โอเคครับ วันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม อี พี หน้าครับ อี พี สาม อย่าลืมติดตามและรับชมกันด้วยครับ วันนี้ครับ บายครับ